คืออิฐจริงเนี่ยมันเป็นงานเปียกอะของผมมีโจทย์เรื่องน้ำหนักเรื่องความเร็วต้องแก้ปัญหาแต่สิ่งหนึ่งที่ได้มาคือเรื่องที่บอกว่าเป็นเรื่องของความที่มันน้ำหนักเบาทำให้เราทำงานง่ายขึ้น
รู้สึกว่ามีมาตรฐานนะครับ แล้วก็ไม่มีฝุ่น ไม่มีคราบอะไร ทำให้เราทำงานได้ง่าย ไม่ต้องมาเก็บอะไรมากมายครับ
มันติดตั้งที่สูงแล้วเราจะก่ออิฐจริงมันไปคำนวณถึงโครงสร้างหลักของเราอ่ะก็เลยว่าหาอะไรที่มันแบบว่าตอบโจทย์เบาแล้วก็ ทน
พอมาเริ่มทำร้าน Boots ก็มีปัญหาว่าอยากได้วัสดุที่มันเบาประเด็นครับคือเบาแล้วการติดตั้งง่าย MMWall ก็ตอบโจทย์เราได้ว่าเฮ้ยมันเบาและเรียบง่ายแต่โดยแผ่นเนี่ยผมมองว่าแผ่นมันติดง่ายเรารู้สึกเราทำงานง่ายขึ้นคืออิฐจริงเนี่ยมันเป็นงานเปียกอะของผมมีโจทย์เรื่องน้ำหนักเรื่องความเร็วต้องแก้ปัญหาแต่สิ่งหนึ่งที่ได้มาคือเรื่องที่บอกว่าเป็นเรื่องของความที่มันน้ำหนักเบาทำให้เราทำงานง่ายขึ้นสำหรับคนที่จะไปติดบ้านผมว่าก็โอเคนะก็ใช้ได้เลยติดบ้านยิ่งเร็วขึ้นแล้วบ้านคุณก็จะไม่เลอะเทอะ ขนย้ายสะดวกครับเรื่องตั้งแต่มาตั้งน้ำหนักเบาความเร็วในการติดตั้งขนย้ายสะดวกแล้วก็ความสวยงามที่ตามมาโอเคอุปสรรคของที่เชียงใหม่ตรงนี้เนี่ยกลางวันเนี่ยมันค่อนข้างจะคนเยอะรถเยอะเราจะต้องตั้งนั่งร้านมันก็เลยเป็นอุปสรรคในการทำงานร้าน Boots ไม่ปิดเราก็ใช้วิธีทำงานกลางคืนจะได้หมดปัญหาเหล่านี้ไงพอกลางคืนคนก็จะน้อยหน่อยร้าน Boots เราก็ไม่กวนร้านไม่กวนลูกค้าที่เดินเข้าร้านเพราะต้องตั้งนั่งร้านสูงขึ้นตลอดเวลากลางคืนหรือกลางวันผมว่าไม่ต่างกันสำหรับทำงานนะเพราะว่าในขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยคือมันไม่ได้แบ่งกลางคืนกลางวันนะ มันอยู่ที่ความยากง่ายในการติดตั้งมากกว่าแต่อย่างที่ผมบอกว่ามันติดตั้งง่ายคุณทำกลางวันก็ได้ถ้าคุณมีเวลากลางวันแต่ผมโดนล็อกเวลาร้านต้องปิดผมถึงจะทำงานได้ถามว่าถ้าผมทำงานจริงๆเริ่มงานพอถือวันนี้เป็นวันที่3ถ้าผมก่ออิฐนี่ผมจะต้องมา set up มาทำตัวรองรับอีกอย่างน้อย3วันมาทำอิฐอีก อาทิตย์หนึ่งไม่จบครับ10 วันนะยังไม่จบเลยน้องที่เป็นศิลปินเป็นรุ่นน้องผมที่คุยกันเนี่ยโอเคพี่ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาผ่านงานด้านของ paint ผนังมาเยอะเขาบอกว่าที่นี่โอเคมากที่บอกโอเคเพราะว่าถ้าเป็นอิฐจริงอิฐจริงมันจะมีรูพรุนเยอะกว่าอันนี้เป็นอิฐเทียมซึ่งเป็นอิฐเทียมปุ๊บเนี่ยความเป็นรูพรุนไม่มีแต่ความผิวเป็น texture เรื่องความเป็นอิฐเนี่ยมันก็จะมีก้อนนูนก้อนเว้าก้อนอะไรเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาแต่ความที่เป็นอิฐพรุนเนี่ยเป็นอิฐจริงเนี่ยมันจะมีความที่มันดูดน้ำดูดสีอะไรมากกว่าแต่ตรงนี้เสร็จจบในตัวอยู่แล้วมันไม่ดูดสีเพราะเวลา paint ไปทาสีไปมันก็จะ ขึ้นตามที่ก็เพ้นไป
ครับผมชื่อโก้นะครับเป็นศิลปินจากเชียงใหม่นะครับมาวาดรูปตอนนี้เราก็มาวาดตรงผนังของร้าน Boots เป็นงานเกี่ยวกับล้านนาพื้นเมืองครับผมจะบอกว่ายากไหมมันไม่ยากแต่ว่ามันจะใส่รายละเอียดได้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันจะมีช่วงที่มันขรุขระหรือเป็นร่องอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะต้องออกแบบงานให้มันตรงกับพื้นที่ที่เราจะวาดงานมันก็เลยจะต้องออกมาแบบเป็นการ์ตูนการ์ตูนหน่อยก็จะดูแบบน่ารักสดใสตามคอนเซ็ปต์ตรงนี้ที่เป็นอิฐอย่างเงี้ยนะครับเรามีอยู่2ที่นะครับมีที่ตรงฝั่งนอกประตูท่าแพนะครับท่าแพ1แล้วก็ฝั่งในท่าแพอีกที่หนึ่งครับผมมีอยู่2จุดด้วยกันครับผิวสัมผัสนี่ค่อนข้างจะแบบดีเลยมีความขรุขระเนียนเหมือนอิฐจริงเลยผมก็ยังนึกว่าตอนแรกนึกว่าเขาให้มา paint อิฐจริงๆด้วยซ้ำนะครับผมก็โหจะทำได้ไหมเนี่ยเราพอเรามาดูอ๋อมันเป็นวัสดุพิเศษเนาะ เราก็เลยว่าลองทำอยากทำอะไรแบบนี้ดูเราก็ยังไม่เคยทำนะครับแต่ว่าได้ทำแล้วก็สนุกดีครับ
ครั้งแรกที่เห็นนะครับคือมันได้ feel เหมือนอารมณ์ธรรมชาติเลยครับเหมือนอิฐแท้ๆครับคือมันมีมิติเป็นเหมือนเราก่ออิฐขึ้นมาเองเลยครับในส่วนตัวของผมผมชอบมากพอเห็นวัสดุนี้แล้วโอ้โหมันตอบโจทย์ได้เลยครับเข้ากับคอนเซปต์ที่เราจะทำเลยเรามีคอนเซปต์ประตูท่าแพก่อนทีมงานหรือหัวหน้าครับพยายามหาวัสดุที่มันอะไรที่มันตอบโจทย์เป็นกำแพงเหมือนท่าแพได้ก็เลยไปเจอของ MMWall เนี่ยครับมันติดตั้งที่สูงแล้วเราจะก่ออิฐจริงมันไปคำนวณถึงโครงสร้างหลักของเราอะก็เลยว่า หาอะไรที่มันแบบว่าตอบโจทย์เบาแล้วก็ ทนพอมาเจอตัวนี้ตอบโจทย์เราได้เอาตัวนี้พอเห็นแผ่นจริงแล้วครับก็โอเคเลยครับติดตั้งรวดเร็วครับเท่าที่เราสั่งมามันมี60คูณเมตร20ใช่ไหมครับหน้างานมันเดินได้เร็วสัมผัสดูพื้นผิวมันเหมือนอิฐจริงเลยนะครับแตกต่างจากวอลเปเปอร์กับพวกสติกเกอร์อะไรด้วยต่างกันเลยคือแผ่นเขาทำลูกเล่นออกมาเหมือนเป็นอิฐจริงอิฐแท้ๆครับได้อารมณ์นั้นจริงๆ
ผนังแบบนี้นะครับผมว่ามันสะดวกสบายมากเลยผมเห็นที่ช่างเขาทำงานติดตั้งเร็วมากผมยังตกใจเลยว่าเพิ่งนัดผมไปว่าเดี๋ยวจะเข้าติดผมคิดว่านานแน่ๆวันเดียว2วันเสร็จแล้วเราก็เลยโหเร็วแล้วก็รู้สึกว่ามีมาตรฐานนะครับแล้วก็ไม่มีฝุ่นไม่มีคราบอะไร ทำให้เราทำงานได้ง่ายไม่ต้องมาเก็บอะไรมากมายครับแล้วก็รู้สึกสะอาด
แผ่น MMWall เนี่ยมันเป็นแผ่นสำหรับบริษัทเราแล้วครับบริษัท Boots เองคือเราไปค้นพบเจอเนี่ยโอเคมันตอบโจทย์การรีโนเวทงานตกแต่ง built-in ภายในหรือภายนอกได้น้ำหนักเบาความเสมือนจริงอ่ะ คนสังเกตดูก็ได้ครับเหมือนเราก่ออิฐขึ้นมาเองเลยต้องคำนึงถึงเรื่องโครงสร้างที่ต้องรับน้ำหนักเยอะ
ถ้าคิดจะเลือกอิฐผนังเทียมก็ลองหา MMWall ดูครับ ชัดเจนตอบโจทย์คุณได้สำหรับลูกค้าทั่วไป